วันนี้เรามา เก็บงาน ระบบออฟกริด ชุด 48 โวลต์นะครับ ซึ่งจะส่งงานมอบ งานให้ลูกค้าแล้วครับ เพราะว่าระบบได้ติดตั้งเสร็จครับ เรามาดูแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้ง 15 แผงครับทั้งหมด พร้อมทำบ้านแบบน็อกดาวน์ให้ลูกค้าด้วยครับ ลูกค้าเจ้านี้เป็นงานมหากาพย์ยาวมากเลยครับ เราเข้ามาดู การลักษณะวางแผงโซลาร์เซลล์ครับ ปั๊มหอยโข่งด้วยครับ สูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาล แล้วก็ ทำ คอกไว้ปั๊มหอยโข่งครับ ทำบ้านน็อกดาวน์ให้ลูกค้าด้วยครับ ดูลักษณะการวางแผงโซลาร์เซลล์ครับ ทั้งหมด15แผงครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนเลยครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องครัวนะครับ โอเคครับ มีติดหลอดไฟครับผม หลอดไฟ LED แสงสว่างเดินระบบไฟฟ้าให้ลูกค้า 1 จุด 2 จุด ครับพร้อม สวิตช์ไฟ ให้ลูกค้าเลยครับ แล้วก็ปลั๊กไฟ ภายใน ครับ ปลั๊กไฟห้องน้ำ ไอหลอดไฟห้องน้ำครับ ครับทีนี้เรามาดูที่ระบบ ลูกค้าใช้งานครับตู้เย็น 1เครื่องนะตอนนี้ แช่น้ำไปกินด้วยครับ แล้วก็ เป็นปั๊มหอยโข่ง สูบน้ำไปไกลมากเลยครับ ปั๊มหอยโข่ง ทีนี้เราไปดูว่าน้ำติด น้ำขึ้นหรือยัง รอบ 2,600 2,700 3,000 ครับ เปิดไม่บอก เอาเลย น้ำขึ้นแล้วครับ น้ำขึ้นแรงมากเลย เต็มท่อครับลุงส่งไปนู่นไกลๆเลยครับ เกือบโลครับ เกือบ1 กิโล เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดู นะครับปั๊มน้ำ รอบ 3,000 กว่า ก็เราย้อนกลับมาดูระบบ ออฟกริดครับผม ผลิตกระแสไฟฟ้า 220 โวลต์ นะครับ ของ INVP นะครับ 6,000 6 กิโลวัตต์หรือ 6,000 วัตต์ มิเตอร์ เซตระบบให้ลูกค้าครับ พร้อมทั้งใช้แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตครับ ทีนี้ลูกค้า แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ลักษณะแบบมี body ให้ด้วยครับ 48 โวลต์ อันนี้เป็นงาน handmade เองครับผมคือประกอบเอง ประกอบโดยทีมงานช่างใหญ่โซลาร์เซลล์ ครับ ตัวนี้จะเป็น BMS ควบคุมการจ่ายกระแสไฟ จากแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับผม ควบคุมโดยบลูทูธนะครับ เราดูว่าควบคุมยังไง ดูควบคุมกันยังไง ครับผม ควบคุม โดยการตั้งค่า ผ่าน BMS นะครับ ของยี่ห้อแอนนะครับ แบตตอนนี้ 53.4 โวลต์นะครับ Current amp ตอนนี้ก็ 6550.5 แอมป์ครับผม Power คือใช้กระแสไฟหน่อยเดียว อันนี้สามารถเครื่องนี้สามารถใช้แอร์ 9,000 BTU ได้ 3 เครื่องครับผม สำหรับแอร์ชุดนี้รอดคืนแน่นอนครับ นี้เราก็จะมีการตั้งค่า BMS นะครับ BMS ของ Ant จะมี password ให้ บวกกับ อันดับหนึ่งเขาก็จะบอกว่าอะไรบ้าง อันนี้เราเข้าที่ 5 อย่างเดียวครับ เขาก็จะบอกว่าเซลล์แบตมี กี่เซลล์เราก็เซตค่าไปเลยครับ 16 เซลล์230 แอมป์ฮาวนะครับ ตั้งกระแสเรียบร้อยต่อไปเป็น voltage นะครับ voltage อันนี้โวลต์ต่อเซลล์ 3.65 นะครับโวลต์ <coughs> High Recovery หมายถึงว่ากลางคืนเราชาร์จถ่านไป กลางวันเราชาร์จถ่าน แล้วกลางคืนเราใช้ เสร็จปุ๊บ พอวันถัดมามีการชาร์จนะครับมีการชาร์จเกิดขึ้น มันจะ recovery หมายถึงสามารถใช้งานได้ที่ 3.45 นะครับ เสร็จโวลต์สูงสุดอยู่ที่ 60 โวลต์นะครับ ดังนั้นการเก็บกระแสไฟหรือประจุในที่นี้จะเยอะ เยอะมากครับ ดังนั้นแอร์ตู้เย็นพัดลมไม่ต้องห่วงเลยครับ อันนี้โวลต์ High Protect แล้วก็เซตค่าไว้ตามนี้ครับผม 60 โวลต์ นะครับ ส่วนวิธีการเซตค่านี้ผมจะ ถ้าท่านใดสนใจผมจะสอนให้นะครับสำหรับแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แล้วก็โวลต์ต่ำสุด 47 นะครับ หมายถึงว่า คือหยุดการทำงาน ครับกระแสไฟหมด แต่อันนี้ผมกล้าการันตีแน่นอน ถึงจะแดดครึ้มยังไงก็ไม่มีหมด ครับ ตั้งโวลต์ ต่อไปเราก็ เขาจะไม่ลงลึกเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครสนใจท่านใดสนใจ ที่จะเซต แบตหรือประกอบแบต มาศึกษาได้เองโดยตัวเองครับ อันนี้จะเป็น temp คือควบคุมอุณหภูมิของแบตไม่ให้เกิน ต่อไปจะเป็น current โปรแกรมหมายถึงโปรแกรมที่ใช้อยู่ในตอนนี้เท่าไหร่ ก็จะมี charger over ถ้าแอมป์เกิน 60 แอมป์นะครับ ก็หยุดทำการชาร์จ maximum อยู่ 65 ครับกระแสที่ปล่อย ครับ ต่อไปจะเป็น balance cell เราก็ตั้งค่า balance cell ไปตามนี้เลยครับ ตรงนี้ ท่านใดสนใจเหมือนเดิมครับ สอนให้เหมือนเดิมครับ ต่อไปเป็น tag โปรแกรมหมายถึงในเซตนี้โปรแกรม tag โปรแกรมที่เท่าไหร่ ก็จะบอกไปครับ 16 เซลล์ อันนี้เรา ขึ้นไว้ 6424 หมายถึงว่า cycle ทั้งหมด cycle ทั้งหมด ต่อ 1 gen เราก็ตั้ง cycle ทั้งหมดให้หมดครับ เช่นเดียวกัน ต่อไป System โปรแกรม System โปรแกรมเราก็จะเซตไว้ ค่าตามนี้เลย อันนี้มันเป็นเรื่องลึกๆที่ว่า ท่านใดสนใจสามารถมาสอบถามได้หรือมาเรียนรู้ได้ครับ อย่างหัวใจสำคัญในการตั้ง ค่า BMS ให้ balance หรือให้เหมาะกันกับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต มันจะอยู่ที่ โวลต์สูงสุด แล้วก็โวลต์ recovery แล้วก็โวลต์ต่ำสุดครับ แล้วก็ tag คือโวลต์ที่ผิดพลาด ไม่มีการชาร์จก็คือ discharge ดังนั้นเราก็ต้องตั้งค่า BOD ให้ถูกต้องครับผม โอเค อันนี้ตั้งถูกต้องแล้วครับ พอได้ค่า BOD ที่ถูกต้องแล้ว เราก็ย้อนกลับ อันนี้คือใช้งานได้ปกติ มันก็จะเฉลี่ยแบตให้พอดีขึ้นตัวแดงก็ไม่ต้องไปตกใจ หมายถึงว่ามันกำลังชาร์จใส่ณตำแหน่งนั้น นะครับ สังเกตดูแบตจะใกล้เคียงกันมากครับแต่ละเซลล์ ก็อยู่ที่ 3.327 3.328 เซลล์ประจุของแต่ละแบตมันจะไม่แตกต่างกันครับ จากนั้นเรามาดูที่เครื่อง อินเวอร์เตอร์ ของ INVT เช่นเดียวกันครับ ก็มีการตั้งค่า แต่หัวใจของเครื่องจริงๆแล้วมันจะมีค่าที่ 10 11 12 13 ไม่ได้ระบุในฟังก์ชัน ดังนั้น ห้ามตั้งค่าผิดพลาดเลยโดยเด็ดขาดนะครับ อย่างหัว number ที่ 12 นะ อย่างค่า error 12 ตอนนี้ error 12 หมายถึงว่าคือชาร์จแบตยังไม่ถึง ค่า DOD ที่ตั้งไว้ ดังนั้นคือใช้ได้ปกติครับไม่เป็นไร ถ้าโชว์ 11 คือค่าที่ต่ำสุดนะครับ 10 คือค่าที่ไม่ควรทำงานนะครับ อันนี้เราไม่เจาะลึกลงไป ใน manual ในคู่มือของ INVT เนี่ยจะมีค่าที่ 1 ถึงค่าที่ 9 นะครับ ส่วน 10 11 12 3 ไม่มีครับ อันนี้ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวหรือคนที่มีประสบการณ์ตั้งเครื่องเท่านั้นครับ เพราะว่า แบตลิเธียมฟอสเฟตมันจะไม่เหมือนแบต ลิเธียมไอออนหรือแบตไฮบริดหรือแบตชนิดอื่นๆนะครับ อันนี้เรา run พร้อมส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ เรามีตัวป้องกันจิ้งจกเข้าเครื่องด้วยครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการมาเก็บงานอีกรอบนึง ตัวจิ้งจกเข้าเครื่อง โอเคครับ จบครับ พร้อมส่งงานครับผม อันนี้เป็นระบบใหญ่ครับ ถือว่าระบบ 48 โวลต์เนี่ย ใช้บ้าน ใช้กระแสไฟได้ถึง 50 หน่วย นะครับ ต่อวัน หรือ ถ้าคิดคำนวณแล้วก็คือให้เข้าใจง่ายๆครับ ตู้เย็นพัดลมแอร์ใช้ได้หมดครับ อย่างละ 3 เครื่องครับ
ไม่ต้องไปเทียบเลยครับก็ดูที่
โอเคครับผม
พื้นสามพื้นที่ขึ้นไม่ได้ลงก็ ค่าโทรศัพท์ก็ได้อยู่
ครับส่งงานครับผม
เอานี้นะครับ